สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูพิเศษบัดนี้
ย่างหำ
<laughs> มีเมนู
ตอนนี้ก็พอแล้วล่ะ
เฮ็ดเบิดโลด เฮ็ดเบิดโลด เอาไปเลย เอาไปเลย เออ เบิ่งดู อันนี้
ไข่
อันนี้ไข่หมูเนาะ เขาเอิ้นเนาะ
ไข่หมู
เออ ไข่หมู เอา
เรามีลูก
ลองเบิ่งดูไข่หมู
บ่แม่นไข่แมว
เออ ลองเบิ่งไข่หมู
เบิ่ง ประตูนี่เราบ่เฮ็ดจักเทื่อดอก
ไข่หมูลองเบิ่ง
เอามีดมาเจียงมา
เอามาคือยังหัว
เอามีดมา
อันนี้เนื้อตา ไอ้เนื้อ ไอ้หน้าตาเป็นแบบนี้ เขาเอิ้นไข่หมูนี่ ไข่หมู เอาลองเบิ่ง เฮาเฮ็ดมาแล้วมันสิเป็นหน้าตาแบบ เอ้า ต้องแผ่ก่อนบ่นี่
เออ แผ่แล้วไปลวก
โอ้
เอาลวก อ๋อ คือบ่ลวกข้างนอกแล้วก็ไปปาด
เจ้ามาลวงข่อยไร
<laughs>
เจ้ามีแต่ถ่ากินซื่อๆ เนี่ย
โอ้
มันสิแกงเจ้าก็
เออ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง อ่ะ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งหน้าตามันหลังจากที่แล้วแล้วพี่น้องครับ จากที่เฮาลวนน้ำฮ้อนแล้วแม่นบ่นี่
เออ
บัดนี้ลวนน้ำฮ้อนแล้ว เฮาสิเอาไปไสต่อ
เอามาหมัก
เอามาหมักเนาะ
มาหมักแล้วก็ย่างตัว เอารสดีมาใส่
โอ้
ก็หอมตัว
เฮาเฮ็ดให้มันหมาดๆ วันเถาะ
เออ เออ อ๋อ พริกไทยมาใส่
เราบ่ได้เฮ็ดดอก
เฮ็ดหมาดๆ ไว้ก่อนเนาะ
เนี่ยเฮ็ดจังซี่ล่ะ
อ๋อ
ใส่หลายนัวหลาย ใส่หน่อยนัวหน่อย ผงชูรส
ก็เฮ็ดจังซี่แล้ว ย่างนั่นน่ะมันค่อยดี ซอสภูเขา ซอสหยังก็ได้ออกมาโลด มาหมัก
ไฟมันก็สิมีต่างหากอยู่
โอ้ย บ่น้ำเย็นไว้เนาะ
เอาขึ้นไปพุ่นน่ะ พุ่น ขึ้นไปพุ่น
เอาโลด เอาโลด บ่สินั่งย่างเอาโลด เอาเตามานี่
อ๋อ โรงงานต่ำนั่นละพุ่น
ปาดออกต่างหาก ออกก่อน ไว้มันเอาออกก่อน
ขนาดนั้นซื้อ
บัดนี้เอาไอ้รสดีใส่
โอ้ บ่ได้ถามเขาสิไปถาม
โอ้
ใส่ ซอสหอยใส่
ครับ หลังจากที่ย่างเรียบร้อยนี่ เขาเอิ้นว่า อัณฑะหมูเนาะ ลองเบิ่งเป็นได โอ้โห ครับ อ่ะ
ลองดู
ลองดูอ่ะ เป็นได เป็นได หมอลำโย่วางได โอ้โห
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
นี่ครับ เสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ หลังจากที่เฮาย่างเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหม
อร่อย
ให้พี่น้องไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อ เขาว่าเอิ้นว่าหยังก็อัณฑะหมูเนาะ
อัณฑะหมู
เออ อัณฑะหมู
เราภาษาลาวเฮาหำหมู
<laughs> ฮะ
แต่ว่าหาซื้อกินยากนะ
หาซื้อกินยาก โอเคครับผม คลิปนี้ก็สามารถเอาไปแชร์ได้ นี่เขาเรียกว่าอัณฑะ
แนวแก้มเรา
อันนี้เขาเรียกว่าอัณฑะหมู พูดอ่ะ โอ้โห คันผู้ใดอยากซิมก็ไปโลด
ไปกินนะ ไปกิน
นะ ขอบคุณหลายครับ
ตอนนี้